<laughs> เดือนนี้เพิ่งได้2 เหรียญเอง
พี่อย่างดีได้2 เหรียญผมได้ 0.75
<laughs> ว้า ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูอีสานแมคโครซิ่งนะครับวันนี้ก็ เตรียมความพร้อมครับ จะ เป่ากรอง เริ่มงานครับ
ร่วม ผมดิ้นบ๊อบเลยนะ ร่วม
ลมยังไม่มี
หลังคารวมไหม
เอา พี่ตินยังไม่ได้ซื้อกระบอกใหม่ตอนนี้ นะ เป่าวันนั้นเองนะนี่
พูดแต่แกเหรอ
ว้า โอ้
เออ
นะ
มันใส่น้อยโพดใส่ข้างละ3ต้องใส่ข้างละ5เลย
อู้ ใส่มาอีกแล้วนะ
ที่แรกมันมีข้างละ2อะไรตอนนั้น
ข้างหลัง
อันนี้ใส่เกียร์ถอยสว่างหมดเลย
ผมไม่ได้ต่อไฟสปอตไลท์ใส่เกียร์ถอย
บอก
ผมต่อใส่สวิตช์เหรอ
เบอร์สิบเมื่ออะไร
ฮะ
เบอร์สิบมือ
สวิตช์ ผมไปต่อ
โอ้ สาวนะ อะไร
ฮะ
เอานี่แบตใหม่
แบตไหน
อู้แบตแห้งอีกแล้ว
อันนั้นแบตน้ำเลยที่มันนั่นน่ะ
โอ้ โหดาวจิตมุยรอเลย อ่ะ
ไม่ใส่ทั้งหมดเลย
เออ
ใส่เต็มนี่เลย
ไม่นะมันขาด
ฮะ เออ เขาไปทำแจมาใหม่ปิ๊ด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  รถนี้ระบบเยอะนะครับ มีแต่ระบบ
นู่นโคตรสว่างอ่ะผมลองเปิดเมื่อคืนอ่ะ อย่างสว่าง
เปิดเอาไว้ข้างในเปิดไฟสูงใส่เบอร์เลยแกรบ
ผมเปิดข้างหลังใส่แล้ว
เอาตะโอไปแล้วบอก
ไปแล้วมั้ง
จัง
ที่ความขึ้นหน้ามันเข้าหน้าโคตร
ของล็อก
นะ สุดจัดประหลัดบอก
สุดบอกประหลอดบอก เออฮะ มีสติ๊กเกอร์ผมด้วยครับ โค้งเลย
ลอกออกมั้ง
เอ๊ะ ต้องลอก
มันจะหมดมันไม่มีที่ติดแล้วอะไรหมดแล้ว
ฮะ
หมดที่ติดแล้วเต็มแล้ว
FC ฮอดเอาสติ๊กเกอร์เสาเอ้ยของเจแคทมาให้อีก
บ่
ส่งถึงบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเนาะโอ้ โอ้
เอฟซียอมให้อีก
รถมาซิ่งครับ
ไม่เอามาแล้ว
ว่าจะไปด้วย ไปเลย
ใครเอามาส่ง
โอ้
FC
FC
เดี๋ยวเอารถ เข้าร่มมานะ วันนี้เอามาร์คทรูไปโรงงานครับ สายแล้วครับวันนี้ลงเอาเลิกก่อน เดี๋ยว เอาเลิกเอาชัย
เอาคันไหนไป
โอ้ คิดว่าแน่กลับแล้ว
เอาคันไหนไปเอาใหญ่เล็กไป
ใหญ่เล็ก เล็กใหญ่เข้าทางนี้ไม่ได้ แอบจัด พี่บอยเอา รถไปไว้เลย
เป็นเหรอ
นี่ขับไป อู้ร้อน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  ร้อนจีนะครับ ไว้รถเสร็จเรียบร้อย แมท นี่ก็จะลงงาน สายๆหน่อยครับ จวดกันต่อจวดกันต่อ จอดไว้ตรงนี้แหละผม โอ้แดดร้อนมากเลย เอารถมา <laughs> นี่โอ้ จอดได้ฝีมือได้นี่ โอ้ แน่นอนนะ แน่นอนนะแน่นอนนะ <laughs> จอดมาแน่นอนนะ
โอ้
เนี่ย
เดี๋ยวต้องเรียก
อาจารย์ชายว่า
เด็กมาดู
ชนเลย ชน เรียบร้อยอ่ะ
มาดูดิ
โอ้ ประกันมา เรียกประกันมา โอ้ เขาตกใจ โอ้ ได้
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาว่าขับมาเบาๆไหมชนเลย
หยอดถั่วเหลืองหรือเปล่า
จอดได้แน่นอนวะ
โอ้
ดีนะไม่ไร
ย
ไม่ได้อะไร ก็มาให้มันจอดได้ชิดกัน ไม่ได้ชนที่ไหน
มันคิดกันเฉยโอ้จานสู
โอ้
โอ้ การเข้าแล้วครับ
จันชูจอดแบบ
สุดจัดเลย ครับนี่เลย
หยอดถั่วเหลืองหยอดถั่วเหลือง
สูน่าเกลียด
ต้องเรียกประกันหรือเปล่าเนี่ยพี่ต้องเรียก
ดูอะ
เรียบร้อยเลย
มาแบบเปี้ยเลยอ่ะโอ้โห
ประกันผมชั้นสองดิ พูดอันนี้เลย
เขาบอกว่าอะไรนะ
น่าจะเก่าหรือเปล่า
ไม่ได้ชน จน
อันนี้อ้าเลยนะ
โอ้ยตั้งนานแล้ว
โอ้สาวเราก็ให้ไปไหนเลย
เสี่ยบอยขับรถเก๋งครับ ครับก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย กลับมาคืนแล้วครับ ก็มาทำงานเหมือนเดิม ลุยงานกันต่อครับช่วงนี้ โอ้ พี่บอย พี่บอย นั่นน่ะ เหยียบเบรกก่อน เหยียบเบรก เดี๋ยว พี่เหยียบเบรกก่อน
เหยียบแล้ว
เหยียบให้มันปล่อยมาคืนอ่ะ เอา นั่นแหละไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังลากอยู่ มีเบรกมือบ่ มีไหม เหยียบให้มันปล่อยมาเลยเหยียบ พี่เหยียบอีกดิ แม่ดึงตรงนั้นมันมีปลดล็อกอยู่ตรงนั้น
ไหน
ข้างล่าง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ซ้าย
นี่นะ
ไม้ข้างล่างอีก ตรงขาน่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ย
นี่เหยียบตัวนี้ก่อน
ไหนตัวไหน
เหยียบข้างซ้ายสุดเลย
นี่นะ
ครับ นั่นแหละเหยียบแล้วปล่อย ไป โอ้โหเสียบอยลากล้อเลย <laughs> ไป เอาสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ